โอ้ริมผาลงไม่ได้วะต้นไม้ยักษ์แล้วกันนะ
อาจมีอะไรดีๆอยู่ทางนี้
ได้ได้
เราไปดูตรงนี้กันไหม
อย่างมากก็ล้มเหลว
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ระวังคนด้วยนะ
คุณโดนหลอกแล้ว
ไม่มีปืนเลย
มันคือแบบนี้วะ
โอ้โคตรเกลือ
กล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload
ไม่มีคน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ไปตรวจดูทางนั้นกันเถอะ
ชิบหายแล้วปืนไม่มีด้วย
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
อยู่ตรงไหนอะพี่ อุ้ยตรงหน้าผมเลย
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว skill ultimate ของ
ไปที่นี่กันเถอะ มีคนอื่นมาพวกเขามาขายไก่ให้ฉันด้วย
กำลังถูกยิงใส่
ไปหลอกเหยื่อเลย
วิ่งผ่านมิติว่าง ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
มีคนตรงผมมีคน
กำลัง reload
กำลัง reload
ก็แตกก็แตก
กำลังยิงต่อแล้ว
น็อกน็อก
มีการ ยิงแล้วมันก็โดนฉันมีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย
Ultimate พร้อมแล้ว
ได้กำจัดแล้ว
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
กำลัง reload
มีคนนึง
กำลังรักษายังคอยระวังรอบๆอยู่
เฟด
เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉัน
กำลัง reload อีก1 นาทีวง safe zone อยู่ใกล้พบศัตรูกำลังถูกยิงใส่กำลัง
นี่อยู่ หน้าผมเลย
reload
อยู่หลังมันปื้ม
วางฐานกระโดดแล้ว
กำลัง reload
ตายตาย
กำลัง reload
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล3
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
โอ้โหเรานี่โคตรโก้โคตรแม่นยำสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม
มันแน่นอนอยู่แล้ว
กำลัง reload
เพราะว่าเราคือทีมเวิร์ก
ที่พวกมันเข้าบ้านข้างล่างนี้แล้วนี่หว่า
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ มี care package กำลังส่งมา
จัดการบอทของพัสดุแล้ว
ฉันกำลังมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ฉันมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้ เลเวล 3
ปืนนี่คือแบบไม่พร้อมบวกเลยอะ
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ
ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
Skill ultimate พร้อมแล้ว
เราอยู่กระจายกันเกินไป คอยดูตำแหน่งบนแผนที่ไว้
เครื่องสร้าง item กำลังมานะ amigos
สวัสดีครับพูดคุยกันได้นะครับ
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล3กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
บ่มี หยัง โอ้รถไฟก็มีคนฟาร์มแล้วว่ะ เฮ้ยเรามาฟาร์มข้างบนนี่ไหม
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ไปทางนี้กันเถอะ
มาดิออกเทนไปไหนอ่ะ
คุณโดนหลอกแล้ว
พ่อไม่ได้ออก GTA ไว้หรอ ฮะ พ่อไม่ได้ออก GTA ไว้
ประจำบอร์ดที่นั่งดีตัว
ที่ไปเอง ไปเมื่อกี้ อ๋อ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ไปหลอกเหยื่อเลย
ไอ้เหี้ยเฟซบินทำไงดีเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังไม่ได้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
แต่พี่คุยกับเพชรหลัง
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
รู้สึกว่าทีมนั้นน้องให้เป็นคน
อืม
ไอ้นี่
เฮ้ยข้างล่างนี่ฟาร์มแล้ววะ
น้องเพชรก็จ้างน้องเพชรไม่เปิดให้ไปนี่ไปเหมือนไปขอซิมใหม่
อืม
กำลัง reload
เราอยู่กระจายกันเกินไปคอยดูตำแหน่งบนแผนที่ไว้
พี่ไปตรงบ้านออกเทนป่ะ
ไปไปไป
กำลังเจาะอุโมงค์
คือมีสองคนเหรอ
ใช่
เลขคนนอก
สุ่มมา
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวล4
วางประตูวาร์ปแล้ว
skill ultimate พร้อมแล้ว
ไปหลอกเหยื่อเลย
หาปืนเปลี่ยนไม่ได้ทีนี้
ถืออะไรอยู่มั่งอ่ะ
ถือฮาวอกนี่ จะเปลี่ยนฮาวอกออกอย่างเดียว
เมื่อคืนนอนเนี่ยเบิ้ม
ใช่พี่
มีคนยิงกันวะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหมันดีจริงๆ
เอามันไหม
กำลังรักษา นี่มันนานเกินไปแล้ว
ก็ดูมันอยู่ยิงกันตรงไหน
เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลัง reload
ฝั่งนี้มีคนปื้ม
กำลังมาเหรอ
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
อยู่ไหนอะพี่
เจอพวกผู้ร้ายแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
กำลังยิงต่อสู้
เฮ้ยออกเทนสดไปปะ
ไปหลอกเหยื่อเลย
ฉันลุยแล้วนะพวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังยิงต่อสู้
ก็แตกก็แตกก็แตก
กำลังถูกยิงใส่ ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
พวกเขายิงใส่ฉันงั้นเหรอ
กำลังยิงต่อสู้
จะตายโอเค
กำลังโดนยิง ตุ้มเราไปอีกรายแล้ว ช่วยด้วยได้โปรดกำลัง reload
กูว่าละ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ เป้าหมายอยู่ที่ด้านหน้าของฉันกำลังยิงต่อสู้กำลัง reload
กำลัง reload
ปาไปไหนวะ
ปื้มเล่นไหมนะพี่ชุบก่อน
มีราดมานี่เพื่อช่วยแล้ว
พวกเขาไม่ได้มาเล่นๆนะเนี่ย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เฮ้อ โอ้ฉันกลับมาลุยต่อแล้ว
กำลัง reload มีกล่องพยาบาลตรงนี้
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
รอบที่สอง เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
เมื่อกี้มันปาไปไหนวะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้กำลัง reload
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีอีกทีมกำลังมาทางนี้กำลัง reload
เฮ้ยอีกทีมนึงเหรอ
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
ไม่ใช่
โอ้ไม่ใส่ฉันกันเหรอมีทีมอยู่
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
เอ้ยมันไปไหนอะเมื่อกี้มันเดินอยู่นี่
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
นู่น
กำลังถูกยิงใส่กำลังยิงต่อสู้
เจ็บเจ็บเจ็บ
กำลัง reload
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
ตามอุโมงค์มา ดีเลย skill ultimate ของฉันพร้อมแล้วฉันกำลังชาร์จเกราะ
ผู้ร้ายแล้ว
กำลังโดนยิง เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
กำลังชาร์จเกราะของฉัน
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกกำ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้อยู่ตรงหน้าฉันเลย มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ดอกแล้วหนึ่งราย
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
ไอหุ่นยนต์ไปไหนแล้ววะ
แล้วตัวนั้นน่ะ ตกนั้นน่ะ
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
กำลัง reload
อ๋อศพนี่เหรอ
ใช่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ไอ้ที่มี R301 ทุกศพเลยวะ
กำลัง reload
มีแบตเตอรี่กรอบตรงนี้
เออ
กำลัง reload
มีเดโวลูชั่นด้วยนี่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ได้เวลาไปแล้ว
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ไม่ใช้กระสุนเขียวกันเลยยังไงวะไอ้พวกนี้
แล้วไอ้เหี้ยนั่นไปไหนแล้ววะ
กำลังใช้ยารักษาเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
ไอ้โลบ้า
skill ultimate พร้อมแล้ว เราไปดูตรงนี้กันไหม
กำลังส่งเหยื่อล่อของฉันออกไป
ไปที่นี่กันเถอะ
โจมตีโดนแล้ว กำลัง reload
เฮ้ย amigos นี่ไม่ใช่พวกของเรานะ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload กำลัง reload
ไปหลอกเหยื่อเลย
เหลืออีก2ทีม
ทำไมมันเป็นลูกศรขึ้นบนวะ
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว
ตรงหิน
ไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
ใช่ใช่
กำลังยิงต่อ
มี care package กำลังส่งมา
กำลัง reload
ระวัง มี care package กำลังมา
กำลังกดปุ่มดีตัว กำลังยิงต่อสู้ น็อกศัตรูนั่นแล้ว กำลัง reload
กำลัง reload
กำลัง reload ศัตรูถูกพวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่กำลังจะเข้าสถานะ phase
ฉันลุยแล้วนะ
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
กำลังยิงต่อ
พบศัตรู
สังหารศัตรูแล้ว มีแบตเตอรี่
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
ฉันต้องชาร์จเกราะเพิ่ม
มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่บนแท่น
แค่ไหนวะ
รอบที่
ไม่รู้เนี่ยอยู่บนพวกเสานี่เมื่อกี้มันยิงผมมา
3 เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีกล่องพยาบาลตรงนี้
จากข้างบน
นั่นไหนออกเทนตัวนั้นแหละ
นั่นโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้วโดดลงมาแล้ว
กำลัง reload คุณโดนหลอกแล้ว
ฉันลุย
กำลังถูกยิงใส่ กำลังใช้เหยื่อล่อหลบหนี
กำลังยิงต่อสู้
เทนจะตาย
พวกเขาเห็นฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
พร้อมแล้วเรากำจัดแชมเปี้ยนแล้วเหรอฉันยังไม่ทันเหงื่อออกเลย
เอ้า
เย้
พวกเขาฟื้นกลับมาไม่ได้แน่
โอเคว่ะ